กลางเออนั่นแหละ หมู่บ้านทั้งขันทั้งงัดทั้งเรียนไปย่นสายพานเนาะหมู่บ้านเนี่ย
ลูกปืนแตก เปลี่ยน ลูกกลิ้งตัวใหญ่ใช่ไหมสายพาน ปีใหม่มาซ่อมก่อนเลย งานเข้าก่อนเลย ดูเอาง่ายแค่ไหน
แตกซะเนาะ
เป็นเหล็กหล่อนะระวัง
เจ้า
เซลบีพอแล้ว
รับฝุ่น ว่าเฮียกลับบ้านไม่เห็นรถ มีแรงต่อนี่ครับใช้ตัวนี้งัดช่วยเอา
จะฝืดแค่ไหนโปรดติดตามชม
นี่ผ่าไปตรงนี้เสร็จ
เอาง่ายหรือเปล่า
ให้ตัวได้เหรอ ว่างานงานที่ไม่หมด
อันนั้นอาจจะยังไม่ต้องงัด มางัดนี่แล้วก็ตอกตอกที่เหล็กมันหรือเปล่า
ใช่
เออเข้าแล้วเข้าแล้ว งัดอีกงัดอีก ตัวใหญ่เลยไหมเอาตัวนะ เอาตัวตัวตัวนัดเลยเปล่างัดตอก ยากไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก เยี่ยม สนิทยังเกือบแล้ว อืมระวัง
ใส่มือเจ้าของนะ
มันจะติดไอ้ตัวนี้เปล่าช่างยังไม่ติดไอ้ตัวขันนั้นขันทีหลังได้ใช่ไหม
ได้
ไอ้หกเหลี่ยมอ่ะหกเหลี่ยมมันขันตอนไหนเนี่ย
มันขันไม่ได้เอามันเข้าไปบ่ามันมันมีบ่ารับอยู่
อ๋อเหรอ
บ่าล็อกไม่ให้มันเลื่อนออกมา
อ๋อเลยไปแล้วค่อยขันใช่ไหม
ครับ
ตัวใหญ่เลยไหมเนี่ย ฮะ ตัวของไอ้นัทนี่เลยไหม
มันไม่มีไม่มีแรงต่อ
ฮะเดี๋ยวค่อยถ้ามันยัง ยังงัดก็ได้
เอาแล้ว
เอาละเอาละเอาละ ว้าว สำเร็จสำเร็จไหม
โอ้ อันนี้ก็มาทอกันปะ
ไม่เข้ากันอีกเหรอ
อยากเกี่ยวหกเหลี่ยม งัดหกเหลี่ยมหกเหลี่ยมสอดสุด
มือรองไว้ก่อนเดี๋ยวมันร่วงหาย ช่างล้วงดูข้างในอ่ะช่างเลยยัง เอามือล้วงเข้าไป
นี่มันชนแกนบ่าบ่าแกนตัวนี้มันจะเป็นร่องลงไป
มือล้วง ไม่เอามือล้วงเข้าไปข้างในว่าไอ้หกเหลี่ยมมันเลยยัง ล้วงเข้าไปเออควานดูอ่ะ
ยังไม่ถึงเลยยังไม่พ้นแกนเลย
ฮะ ฮะไม่ <laughs> ไม่เข้าใจบอกให้ล้วงดูก่อนเออ เดี๋ยวมันช้ำ เดี่ยวเดี๋ยว
เอาขึ้นขึ้น เพราะว่าหูผสมกันเนี่ยงานเขาเลย งัดงัดงัด
มันรุ่นเดียวกันมัน
เดี๋ยว
เบอร์เดียวกันรุ่นเดียวกันเลย
ลงยังไง หลายคน ลงยังไง คนเลย ไว้แล้วนะ
ถึงแล้วถึงน็อตที่ขันได้แล้ว
ไว้เลย
ก็ได้เลย
เอาออกเลย นี่ใส่น็อตนี่ เท้าขีดตาอยู่กัน
อ๋อมันเป็นน็อตลอยข้ามเนี่ยเหรออ๋อ
ไปใส่ ตัว
อ๋อทีแรกนึกว่าเป็นน็อตแบบเชื่อมติดเอาไว้ ใช้ใช้ร้อยเอาใช่ไหม
โอ้ย
หล่นไหมหล่นไหม เหมือนง่ายก็ ใส่ยากอยู่น็อต
เดี๋ยว น้ำมันไฮดรอลิกหมดผม เขาถามนัดด้วยกันเหรอ เออ